สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบห้านาฬิกากับพนิดาเขื่อนจินดาค่ะ นายกรัฐมนตรีมองกระแสข่าวเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาปิดเบือน ชี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่ระบุชัด รอเป็นรัฐบาลเต็มตัวจึงจะมอบนโยบายและข้อสั่งการ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาว่า เป็นกระแสข่าวที่บิดเบือน เพราะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ยังไม่ได้ระบุชัดเจน แต่โดยทั่วไปต้องคำนึงถึงประชาชนคนไทยก่อนเป็นหลักส่วนกระแสสังคมที่ต่อต้านการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา รวมถึงท่าทีของพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง และพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ที่คัดค้านการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา เพราะเกรงว่าอาจเป็นการส่งเสริมบ่อนพนันและสแกมเมอร์นั้น นายอนุทินระบุว่าขอให้รอเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการก่อน เพราะขณะนี้ยังไม่ได้สามารถสั่งการหรือให้นโยบายได้ การกระทำต่างๆยังถือว่าอยู่ภายใต้รัฐบาลปัจจุบันแต่เท่าที่ทราบก่อนจะเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาต้องบรรลุข้อตกลงก่อน พร้อมกันนี้นายอนุทินได้ย้ำว่ามีความเข้าใจกับทั้งกองทัพและประชาชนอยู่แล้ว หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมเยาวชนณศูนย์ฝึกค่ายดีรักษาเพื่อปลูกฝังวินัยและพัฒนาภาวะผู้นำ โดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมภายในค่ายประกอบด้วยการฝึกระเบียบวินัยเบื้องต้น การบรรยายด้านคุณธรรม จริยธรรม และการฝึกปฏิบัติผ่านฐานผจญภัย เพื่อเสริมสร้างทักษะการทำงานเป็นทีม การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และความอดทน นอกจากนี้ศูนย์ฝึกยังเปิดกว้างให้โรงเรียนและองค์กรต่างๆ นำเยาวชนเข้ารับการอบรมในหลักสูตรพิเศษ เพื่อมุ่งหวังให้ค่ายแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเยาวชนอย่างยั่งยืน และสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
หมดเวลาสำหรับทันข่าวในช่วงนี้แล้ว กลับมารับชมทันข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาในช่วงนี้สวัสดีค่ะ